ตั้งอกตั้งใจอีกอีกทีหนึ่ง สิบห้าวันสิบห้าวันก็ออกพรรษา มีแรงฮึดให้เต็มที่นะ อีกฮึดเดียวเนี่ย เอาให้เต็มที่ได้อะไรมาเชยชมสักนิดหนึ่งดูที่ มีแรงอีกเฮือกหนึ่ง ไม่มีอะไรถ้าตั้งใจทำแล้วไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้หรอก ถ้าได้ตั้งใจทำแล้วทุกอย่างสำเร็จหมด ตั้งใจให้จริงเท่านั้น เฮือกเดียวเท่านั้นแหละ สองเดือนครึ่งผ่านไปแล้ว เฮือกเดียวฮึดขึ้นไหมเนี่ย ถามหัวใจตัวเองดู สู้ไหวไหมกิเลสในหัวใจเราเข้มแข็งขนาดนี้ ปฏิบัติอ่อนๆแอแอย่อๆหย่อนหย่อนนอกลู่นอกทาง เคยสู้ได้ไหม มีใครเก่งขึ้นมาบ้างไหมกับสิ่งเหล่านี้ ไม่เอื่อมละอาตัวเองเหรอ ออกนอกลู่นอกทางแล้วสำเร็จหรือยัง ถ้ายังไม่สำเร็จรีบแก้ไขไม่มีอะไรหรอกที่แก้ไม่ได้นะแก้ได้หมด นอกจากไม่เอาไม่ตั้งใจ ผ่านมาผ่านมาถามก็ไปดูถามตัวเองทุกวันที่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ยได้ผลอะไรขึ้นมาหรือยัง เดี๋ยวก็มาเอาเป็นเครื่องหมายเฉยๆหรอกว่าเดี๋ยวก็ออกพรรษาเดี๋ยวอย่างนี้ได้ความตายความ พลัดพรากความสูญเสียอะไรไปนี้มันไม่ได้กำหนดนี่นะ เมื่อนั้นเมื่อนี้ สอบสวนดูตนเองเข้าไปทำอะไรผ่านมาบ้างสำเร็จแล้วยังเนี่ย ถ้ายังไม่สำเร็จการกระทำที่ผ่านมาผิดหมด ไม่จริงหมด จริงไม่พอถูกไม่พอ มีเท่านั้นแหละ ความตั้งใจจริงแค่อย่างเดียวทุกอย่างล้มเหลวหมด กรอบประพฤติปฏิบัติมีอยู่แล้ว แหกข้อออกไป มันก็ยิ่งห่างไกลความ สุขความเจริญไปทุกที ปมาโดมัจจุโนปดัง ความประมาท ปากทางของมัจจุราช ประมาทในข้อวัดประมาทในระเบียบวินัย ไม่ใช่แต่ประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่นั่นแหละ ประมาทตัวเองอยู่นั่น นั่นปากทางความเสื่อมทั้งหมด มันแน่ใจว่า ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ก็พยายามแก้ไป ถ้าเชื่อมั่นมาตั้งใจจริงแล้วจะสำเร็จมันก็ตั้งใจให้จริง หาความเชื่อมั่นไม่ได้ หมด หมดท่าอีก ทางมีอยู่แล้วไม่เดินเอง ไม่เดินเองก็ไม่ได้ไม่ได้เอง ไม่ใช่จะเป็นเพราะเหตุนั้นเพราะเหตุนี้ไปเรื่อย ย้อนก็มาโทษหัวใจตัวเองไง หัวใจตัวมันผิดพลาด หัวใจตัวคิดผิด หัวใจตัวดำริผิดหัวใจตัวตั้งมั่นผิดไปหมดทุกอย่าง หัวใจตัวก็เลยพาทางกายก็ผิดวาจาก็ผิด ถ้าพาจะเป็นธรรมมันต้องเห็นตรงนี้ โทษสถานที่โทษดินฟ้าอากาศ โทษ ครูบาอาจารย์โทษคำสั่งสอน โทษหมู่คณะ มันเว้นไว้ตัวมันผู้เดียวมันไม่อยากโทษเลย ทั้งที่ตัวมันนั่นแหละ ตัวทำลายตัวเองนั่น ลองที่สิบห้าวัน ไหวไม่ไหวสิบห้าวัน เฮือกเดียวเท่านั้นแหละอนาคตเรา ลองฝากอนาคตฝากชีวิตทั้งชีวิตไว้กับสิบห้าวันนี่ดูสิที่ผ่านมาล้มเหลวไปสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สิบห้าวันให้มันเข้มข้นที่สุดลองดูสิ ไม่ไม่พูดอะไรมากนะไม่พูดอะไรกันมาแล้วไอ้ไม่หายใจแต่ก็ ไปเถอะไปเถอะไป ฮะ อะไรนะ อ๋ออ๋ออ๋อ เขาเขาเขา เขาไม่ต้องลุกไปก่อนนะ